อ่ะแต่ถ้ารุ่นนี้สิเป็น blue block
ตายตายตาย
ป้องกันยู วี หน้าจอโทรศัพท์คอมพิวเตอร์ และป้องกันเรื่องของแสงสีฟ้าหน้าจอตัวนี้จะบล็อกแสงให้
วนไป
ตัวนี้
อืม
วนมา
จะเริ่มต้นพันห้า
อือฮึ
อ่ะเมืองรุ่นพันถ้วนนะคะ
วนไปวนมาลงทุน
ถ้าพันถ้วนนี่ไฟจะส่องทะลุค่ะแม่ป้องกัน ยู วีหน้าจอโทรศัพท์กับคอมพิวเตอร์เท่านั้น
อืม
แต่แสงคือเข้าเต็มอยู่
อ๋อ
เงิน
แต่ถ้าตัวนี้
แสงอันแสง แสงเข้าอิหยังเต็ม เข้าหน้าเราเข้าตา
คือแสง ยูวี ค่ะ มันผ่านเลนส์ได้ค่ะ
เออ อ้อๆ
ตัวเนี้ยค่ะ
แต่ตัวนี้ผ่านไม่ได้
แต่ถ้าตัวนี้จะเห็นไฟที่ผิวเลนส์เนาะแม่เนาะ มันจะบ่ทะลุถึงกระดาษเลยค่ะแม่อืมตัวเนี้ย
อืม อืม
คือมันจะบล็อกแสงให้เลย คือแสงปุ๊บกระทบเลนส์มันกระเด้งออก
อืม
คือมันจะผ่านตาได้น้อยมากค่ะแม่ ถ้ารุ่นเนี้ยจะเริ่มต้นพันห้า
แล้วไอ้ที่แบบมีจอเล็ก ที่แบบจอเล็กที่พูดเมื่อกี้อะ
สองชั้น
อ่า สองชั้น เริ่มต้นที่ราคาเท่าไร?
ถ้าเป็น multi-coat ถ้าเป็น multi-coat ตัวนี้นะคะ
อืม
มันจะเริ่มต้นอยู่ที่พันห้าร้อยบาท
อืม
ค่ะ เริ่มต้นพันห้า
อืม
แต่ถ้าตัวนี้หนูยังบ่มี หนูสิมีเป็นปรับแสงกับ
อ๋ อ
progressive เลย
จ้ะ
ค่ะ ถ้าไอปรับแสงนะมันสิเริ่มต้นอยู่ที่สองพันเก้า
อืม
ถ้า progressive ก็เริ่มต้นสี่พันเก้า
อืม
ค่ะ
อี อี อีตัวนั้นน่ะ เราก็อ่านหนัง อ่าน อ่านหนังสือข้างล่างใช่ไหม มันเป็นสายตาข้างล่าง
ใช่
ข้างบนก็มองปกติแต่แค่มันช่วยเรื่องแสงเหรอ?
ค่ะ ใช่
มองปกติ หมายถึง
ถ้ามา ถ้าถ้าหากว่าเป็นแบบปรับแสงเลยนะ เลนส์ล่างอ่านหนังสือเล่นโทรศัพท์ได้ คือมันป้องกัน
อืม
ยู วี หน้าจอโทรศัพท์ให้อยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าเลนส์บนมันเป็นแบบเรามองไกลใส่เดินไปไหนมาไหนใส่ขับรถขับลาได้ อ่ะถ้าถ้าเป็นรุ่นปรับแสงนะถ้าออกแดดมันก็ปรับเป็นเทาดำ
อ๋อ อืมๆ อืม ๆ
เข้าร่มก็ปรับเป็นเลนส์ใสอัตโนมัติ
อืม
ค่ะ
โอเค เอา เอารุ่นนี้ก่อน
เป็นเลนส์ชั้นเดียว
เลนส์ชั้นเดียว
ถ้าตัวนี้จะเริ่มต้นพันห้าก็คือจะเป็นกรอบรุ่นนี้
อาเอาเอาเอาตัวนี้
รุ่นกล่องแรกแต่ถ้าเป็นรุ่นพวกนี้พวกนี้พวกนี้มันก็บวกเพิ่มค่ะแม่
อือฮึ
มันก็มีกรอบมีหลายราคา
ไหนไหนกรอบมันมีอะไรบ้าง กรอบมันมีแค่
ถ้ารุ่นนี้พันห้าตัวนี้สองพันตัวนี้สองพันห้าสามพันสี่พันมีหลายราคา
อืม อา เอาเอารุ่น รุ่นต่ำ ๆ นี่แหละก่อน นี่ก็ใช่ ใช่ไหม
คือกล่องนี้ทั้งกล่องแม่เลือกตัวไหนก็ได้ค่ะแม่
อันนี้ก็กล่องเนาะ
จ้ะ
นี้เลย
บอกลืมสัก
ถ้าแม่ชอบแบบออกกลมๆหน่อยก็จะประมาณเนี้ยแม่
อืม